สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวกันนะคะ เป็นเกี๊ยวไส้ผักรวมนะคะ ทานกับน้ำจิ้มเกาหลีนะคะ เผ็ดนิดๆจ้า เกี๊ยวจะทำเป็นแบบเกี๊ยวนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เกี๊ยวทอด สำหรับสองสาวสองสไตล์นะคะ คนหนึ่งไม่ชอบให้มีน้ำมันนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ตามนี้เลยค่ะ ก็จะใส่หมูด้วยนิดหน่อยนะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ เป็นแผ่นเกี๊ยวสำเร็จค่ะ เราจะผัดไส้กันก่อนนะคะ ตั้งน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่หมูลงไปผัดให้สุกค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยแครอทค่ะ หั่นเป็นเต๋านะคะ มันฝรั่งหั่นเต๋าเช่นกันค่ะ แล้วก็เห็ดหอมค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้แครอทแล้วก็มันฝรั่งสุกเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ เต้าหู้ก็หั่นเต๋าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ จะใส่ผักเพิ่มได้อีกนะคะ ผักอื่นๆแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำอีกนิดหน่อยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสงาของเรานะคะ ซอสงาก็จะเป็นน้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ ผัดจนน้ำแห้งเลยนะคะ ต้องทำไส้ให้แห้งๆนะคะ แล้วก็หอมซอยค่ะ ถ้ายังแฉะๆอยู่เนี่ยจะห่อไม่ได้นะคะ ผัดให้แห้งเลย ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จะเติมวุ้นเส้นลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราไม่มีวุ้นเส้นเนาะ ก่อนที่เราจะไปห่อเกี๊ยวนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำไว้ก่อนนะคะ ในลังถึงให้เดือดนะ วิธีห่อก็ตามสะดวกเลยค่ะ เราไม่ค่อยมีฝีมือในการห่อเท่าไหร่นะคะ เราก็จะห่อแบบง่ายๆ อันนี้จะห่อไว้สำหรับนึ่งค่ะ ก็ตักไส้ลงไปตามที่เราต้องการ ห่อแบบที่เราต้องการเลยนะคะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะไปนึ่งค่ะ ก่อนนำไปนึ่งก็ในเกี๊ยวเราก็ใส่น้ำมันงาด้วยนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้แผ่นเกี๊ยวติดกัน นึ่งในน้ำร้อนเดือดจัดนะคะ ใช้ไฟแรงในการนึ่งเลยค่ะ เราจะมาห่อแบบทอดนะคะ แบบทอดก็ห่อตามสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะห่อปิดมุมทั้งสี่นะคะ เพื่อให้เวลาทอดไส้จะไม่แตกนะคะ ห่อไปเลยค่ะ ตามสะดวกเลย ก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะ เกี๊ยวที่เรานึ่งก็สุกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นแป้งเกี๊ยวที่เป็น แผ่นสำเร็จนะคะ เป็นแป้งสำเร็จ ใครมีเวลาทำแผ่นแป้งเองก็ทำได้เลยนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดเกี๊ยวกันนะคะ ตั้งน้ำมันไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนค่ะ เพราะถ้าทอดไฟแรงไส้จะแตกนะคะ นำแผ่นเกี๊ยวที่เราห่อไส้ไว้ลงไปเลยค่ะ ก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าทอดไฟประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยไหม้นะคะ เราก็จะได้แผ่นเกี๊ยวที่ทอดแบบสวยๆแบบนี้เลย ทานกับน้ำจิ้มเกาหลีค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็โรยงาลงไปนิดนึง เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เกี๊ยวนึ่งแล้วก็เกี๊ยวทอดไส้ผักของเราค่ะ ทำรอไว้ให้กับเด็กๆหลังเลิกเรียนนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ทำได้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจะมาดูไส้ข้างในนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบที่เป็นแบบทอด ไส้เขาก็จะไม่ค่อยแน่นนะคะ ถ้าอยากให้ไส้แน่นๆ เราก็จะใช้เป็นหมูสับ แล้วก็วุ้นเส้นเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มเกาหลีก็อร่อยอยู่นะคะ น้ำจิ้มเกาหลีก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปค่ะ รสชาติเบาๆค่ะ เมนูอาหารว่างที่ทำได้ง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ